พักนี้ทำไมคุณซันเขามาบ่อยจังเลยอ่ะหรือว่า เขามาจีบวิวเหรอ
ทำไมคุณซันมาคนเดียวเหรอคะ ไม่เห็นพาปินเขามาบ้างเลย
ผมมาเบื่อปินเขานะครับ คือวันๆเขาไม่ทำอะไรเลยครับ ออกไปใช้เงินอย่างเดียวแล้วก็เที่ยวอย่างเดียวเลย
นี่อย่าบอกนะว่าคุณไปจีบวิวจริงๆอะ
เฮ้ย จะบ้าเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น
ขอบคุณคุณซันนะคะที่มาส่ง
ไม่เป็นไรหรอกครับ
โอ้ยปิ้น อะไรเนี่ย
อ่ะ
นี่แกจะเอาเสื้อผ้านี้ไปบริจาคหมดเลยเหรอ ยังดีๆอยู่เลยอ่ะ
อืม จะว่าไปเสื้อผ้าพวกนี้ฉันก็ใส่แค่ครั้งสองครั้งเองอะแต่ไม่อยากใส่ซ้ำ
อืม คนมันรวยอะเนาะ ใส่แบบซ้ำไม่ได้เลย ดูฉันสิเนี่ย ใส่ซ้ำใส่แล้วใส่อีกใส่จนจะขาดแล้วเนี่ย
แล้วแกอยากได้เสื้อผ้าพวกนี้บ้างไหมล่ะ ถ้าอยากได้ตัวไหนก็ลองเอาไปใส่ดูแล้วกัน ถ้า ชอบตัวไหนก็เอาไปเลย
จริงเหรอ
อืม
ฉันเลือกเลยนะ
ได้ แล้วก็ตัวไหนที่แกไม่เอาก็ฝากจัดการด้วยนะ
ได้ พวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ดีแต่ผลาญเงินพ่อแม่
อ้าววิวโอ้โหสวยจังเลยนะวันเนี้ยซื้อชุดใหม่เหรอ
อืมใช่ค่ะพอดีเพิ่งซื้อมาใหม่เลยค่ะ
อืมวิวแต่ผมว่านะคุณซื้อชุดใหม่ๆนี้ทุกวันนะคุณจะไม่เหลือเงินเก็บเอาเลยนะ
ขอบคุณนะคะบอสที่เตือน
อืมแต่จริงๆอ่ะผมเตือนคุณด้วยความหวังดีนะแต่ก็แล้วแต่วิวจะคิด
วิวเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะคะบอส คนที่เขาเกิดมารวยเนี่ยเขาสามารถใช้จ่ายอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย ดูวิวสิคะ เกิดมาจนต้องนั่งทำงานงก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  โลกไม่ยุติธรรมเลยอะค่ะ
อืมมันก็อย่างนี้แหละแต่คนเราอ่ะ มันเลือกเกิดไม่ได้นะวิวแต่วิวอะเลือกที่จะเป็นได้นะ อืมอืม เอ้า พักนี้ทำไมคุณซันเขามาบ่อยจังเลยอ่ะหรือว่า เขามาจีบวิวเหรอ
ใช่ค่ะ คุณซันเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะคะ วิวว่าวิว อาจจะเปิดใจลองแบบคุยกับคุณซันดูอะค่ะ
อ้าว แล้วดีมล่ะ
พี่ดีมวิวว่า วิวจะเลิกอะค่ะ
งั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยววิวขอตัวไปคุยกับคุณซันก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีครับ
เอ้าดีม
พอดี ผมแอบสังเกตเห็นว่า ผู้ชายคนนั้นเขาไปส่งวิวที่บ้านบ่อยๆครับพี่
อืม เฮ้ยแต่พี่ว่าอย่ามีเรื่องกันเลยนะตอนเนี้ย
ผมไม่ทำอะไรเขาหรอกครับ ผมแค่จะมาดูเฉยๆว่า อะไรที่มันทำให้วิวอะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ขอตัวก่อนนะครับพี่
สวัสดีค่ะคุณซัน
อ้าวคุณวิว
ทำไมคุณซันมาคนเดียวเหรอคะ ไม่เห็นพาปินเขามาบ้างเลย
อ้าวคืออย่างนี้ครับที่ผมออกมาคนเดียวคือ ผมเบื่อปินเขานะครับคือวันๆเขาไม่ทำอะไรเลยครับออกไปใช้เงินอย่างเดียวแล้วก็เที่ยวอย่างเดียวเลยครับ
ปินเขาก็เป็นแบบนี้ละค่ะ เอาแต่งอมืองอเท้าขอเงินพ่อแม่ ดูแล้วไม่เห็นจะน่าภูมิใจตรงไหนเลยนะคะ
นี่ถ้าปินเขาขยันเหมือนคุณเนี่ยก็คงจะดีนะครับ
ก็วิวเกิดมาจนนี่คะ วิวก็เลยต้องขยันนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าวิวเนี่ยสงสารคุณซันจังเลยนะคะ
สงสารผม
ใช่ค่ะ ก็คุณซันเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับปินแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณซันได้ภรรยาที่ไม่เอาไหน เอาแต่ใช้เงินแบบเนี้ย เอาจริงๆแล้วคุณซันจะไหวเหรอคะ
เรื่องนั้นผมก็คิดเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหาเงินมากมายขนาดไหนที่จะให้ปินเนี่ยเขาพอใช้นะครับ
ขอบคุณคุณซันนะคะที่มาส่ง
ไม่เป็นไรหรอกครับเออคุณวิวครับพอดีว่าสองสามวันนี้ผมต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับยังไงก็คุณวิวต้องกลับเองนะครับแล้วก็ระวังตัวด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ แต่เอาจริงๆวิวก็ชินแล้วล่ะค่ะ
<laughs> เออคุณวิวผมว่าผมมีไอเดียอยู่นะ ผมว่าคุณเนี่ยออกรถสักคันดีไหม
อ๋อ จริงๆแล้ววิวก็อยากออกรถเหมือนกันนะคะเผื่อจะได้คุณซันมาสอนขับ
อืม ได้สิครับเอางี้ไหมครับถ้าคุณวิวออกรถมาเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยผ่อนแล้วกันโอเคไหม
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ไงก็ผมขอตัวก่อนนะครับแล้วเจอกัน
ค่ะ ออกรถเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้สมกับที่เป็นแฟนคุณซัน เอ้า พี่ดิมจะไปไหนอะ
ก็วิวมีคนอื่นอยู่แล้วจะให้พี่อยู่ไปทำไม
ก็ดี รีบไปสิ
ขอให้โชคดีกับคนที่เลือกแล้วกัน
ไปได้ก็ดี ฉันไม่แคร์หรอก ฮัลโหลปิ้น เธออยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะ โอเค เดี๋ยวฉันเข้าไปหานะ
ฮะ จะซื้อรถเหรอ แต่ บ้านเธอยังเช่าอยู่เลยไม่ใช่หรอ แล้วแบบนี้จะไหวหรอ
ก็ฉันถึงได้มาขอยืมเงินเธอนี่ไงปิ้นฉันกะว่าจะมาเอาเงินที่ยืมเธออะไปดาวน์รถส่วนเรื่องผ่อนเนี่ย ฉันก็ว่าฉันน่าจะไหวนะ
แต่กลางวันเธอทำงานออฟฟิศแล้วยังทำแคชเชียร์ร้านอาหารอีกอะ ไหวแน่นะ
อืม ปิ้นฉันบอกว่าไหวก็ไหวสิ แต่ว่าเธอเนี่ยจะช่วยฉันหรือเปล่าอ่ะ
เรื่องนั้นเธอไม่ต้องห่วงหรอก
เออ เราต้องทำสัญญาไหมอะ
สัญญงสัญญาอะไรเล่า ฉันรู้ว่าเธอไม่โกงฉันหรอก
ขอบใจนะแก
จริงเหรอ นี่ เป็นแบบที่ผมคิดจริงๆด้วย คืองี้นะคุณ คือผมเนี่ยแนะนำวิวเนี่ยให้ออกรถใหม่ แล้วผมกะไปแล้วว่าเขาเนี่ยจะต้องมายืมเงินคุณ
ซันคะ คือปิ้นรู้นะว่าซันนะไม่ชอบวิว
อืม
แต่ปิ้นชอบเขานะคะ เขาทั้งสู้ชีวิตแล้วก็ขยัน ก็เลยอยากสนับสนุนเขาอะ
นี่ไง ผมรู้ว่าผมเตือนคุณไปเนี่ยคุณก็ไม่ฟังผม ผมเลยต้องไปตีสนิทกับวิวไง
นี่อย่าบอกนะว่าคุณไปจีบวิวจริงๆอะ
เฮ้ย จะบ้าเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น คืองี้ คือผมอยากให้คุณรู้ว่า เวลาลับหลังคุณเนี่ยวิวอ่ะเขาพูดถึงคุณยังไง นี่ ผมมีอะไรให้ฟัง รอแป๊บ
ไหนเขาพูดยังไง
นะ อ่ะ นี่ ลองฟังดู
ปินเขาก็เป็นแบบนี้ละค่ะ เอาแต่งอมืองอเท้าขอเงินพ่อแม่ ดูแล้วไม่เห็นจะน่าภูมิใจตรงไหนเลยนะคะ
นี่ถ้าปินเขาขยันเหมือนคุณเนี่ยคงจะดีนะครับ
ก็วิวเกิดมาจนนี่คะ วิวก็เลยต้องขยันนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าวิวเนี่ยสงสารคุณซันจังเลยนะคะ
สงสารผม
ใช่ค่ะ ก็คุณซันเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับปินแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณซันได้ภรรยาที่ไม่เอาไหน เอาแต่ใช้เงินแบบเนี้ย เอาจริงๆแล้วคุณซันจะไหวเหรอคะ
เป็นไง ชัดไหม
ฉันไม่คิดเลยว่าวิวจะพูดถึงฉันอย่างเงี้ย
เนี่ยคุณ รู้หน้าไม่รู้ใจอ่ะ
อุ๊ย คุณซัน คุณซันคะ วิวออกรถมาใหม่แล้วนะคะ ดูสิ สวยไหมคะ
ครับ ผมเห็นแล้วครับ
แล้วฉันก็รู้แล้วว่าเธอพูดให้ร้ายฉันลับหลังยังไงบ้าง
เออ คุณซันคะ ไหนคุณซันบอกว่าคุณซันจะเลิกกับปินไงคะ แล้วปินมาได้ไงอะ
คุณวิว ผมไม่บอกตอนไหนครับว่าผมจะเลิกกับปิ้น คุณคิดดีๆสิ
ซันเขาก็เข้าไปตีสนิทเธอ เพื่อที่จะหาหลักฐานว่าเธอไม่จริงใจกับฉันไง
อืม
นี่คุณซันหลอกวิวเหรอ
มันก็เหมือนที่เธอหลอกฉันไง แล้วยังจะแย่งแฟนฉันอีกอะ ถ้าเธอเกลียดฉันมากนะ ก็เอาเงินฉันคืนมา
ใช่
เงินอะไร ไหนหลักฐานอะสัญญามีเหรอ
คุณวิว ผมว่าคุณคืนเงินเขาไปเถอะ ผมเตือนคุณเรื่องการใช้เงินมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ คุณก็ไม่เคยฟังผม วันๆน่ะ เอาแต่จับผู้ชายเพื่อยกระดับตัวเองอ่ะ แล้วเป็นไงล่ะทีเนี้ย
คืนเงินฉันมาเถอะ ก่อนที่ฉันจะบอกให้ทั้งบริษัทของเธอรู้เนี่ย
อืม
ว่าเธอเป็นคนยังไง
ไม่มีใครเชื่อเธอหรอก
งั้นเหรอ ถ้าเขามีการตรวจสอบบัญชีเนี่ย เขาก็จะรู้ ว่าเธอน่ะไม่ได้มีเงินเลย ขนาดเสื้อผ้าเนี่ยเธอยังเอาของฉันไปใส่ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถ
ปิ้น เธออย่าทำแบบนี้สิ เธอก็รู้อะว่าฉันเอาเงินไปดาวน์รถหมดแล้ว
คุณวิวครับไม่เห็นจะยากเลยครับ ก็แค่เอารถไปขายแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาคืนปิ้นไงครับ
คุณซัน ไหนคุณซันบอกว่าจะช่วยวิวผ่อนไงคะ แล้วคุณทำแบบนี้ได้ไงอะ
คุณวิวครับอันนั้นมันก็เรื่องของคุณนะครับ อ๋อแล้วผมลืมบอกไปเลยว่าผมได้คุยกับหัวหน้าคุณแล้ว และหัวหน้าคุณเนี่ยก็เสนอไอเดียมาว่าจะหักเงินเดือนคุณเนี่ยทุกเดือนแล้วก็มาคืนปิ้น จนกว่าหนี้ของคุณเนี่ยมันจะหมดไงครับ ปิ้น ต่อไปเนี้ย เลิกคบกับเพื่อนแบบนี้ไปเลยนะ
ค่ะซัน
นี่พวกแกรวมหัวกันรังแกฉันเหรอ
คุณวิว ไม่มีใครรังแกคุณหรอกนะ แต่ตัวคุณเองต่างหากที่รังแกตัวคุณเองอ่ะ
บอสคะ
คุณมิวครับ ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับ คือเพื่อนที่ดีเนี่ย
就算全世界离开你，
เขาไม่พูดลับหลังกันหรอกครับ จำเอาไว้
还有一个我来陪。怎么舍得让你受尽冷风吹？
ไปเถอะปิ้น
ผมเตือนคุณแล้วนะวิว
就算全世界在下雪，
ไปก่อนละ
โอ๊ย
就算候鸟一样飞。
อะไรวะเนี่ย แล้ว รถฉันจะทำยังไงอะ ผ่อนไปก็เสียเปล่าเว้ย
怎么舍得让你受尽冷风吹？就算全。